ครับสวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหาร และคุณครูทุกๆคนครับในกลุ่มสายมิตรกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสายมิตร นะครับสายมิตรเทคโนโลยีโรงเรียนสายมิตรวังท่าช้างโรงเรียนจันทร์กระจ่างศึกษา กลุ่มสายมิตรโคราชซึ่งเปิดโรงเรียนไปแล้ว โรงเรียนบำรุงปัญญาสระบุรีซึ่งยังไม่เปิด และก็โรงเรียนจันทร์กระจ่างไอโรงเรียน สุภวิทย์ซึ่งเปิดไปแล้วนั้นเรามีทั้งสี่จังหวัดเนี่ยเรายังเกิดการสับสนกันเลยว่าจังหวัดไหนเปิดจังหวัดไหนไม่เปิดนี้ มันเป็นไปตามครับ เหตุการณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่น ซึ่งผู้จัดการเองในวันนี้รู้สึกสับสน สับสนจริงๆนะครับไม่ว่าจะข่าวสารเป็นนาทีต่อนาทีเราจะเปิดไหมเราจะปิดไหมคุณจะฉีดวัคซีนหรือยังเนี่ยมันเป็นความสับสนซึ่งแม้แต่ตัวบอสเอง ทำการศึกษามาสี่สิบกว่าปีแล้ว ดำเนินกิจการธุรกิจด้านนี้มาเนี่ย ก็มีการ วิตกกังวลอย่างสูงมากจริงๆมีความเดือดร้อนในการดำเนินธุรกิจไม่มีรายได้ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวแต่ทำอย่างไรครับจะประคับประคองโรงเรียนหรือนำคณะคุณครูและนักเรียนนั้นผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ นะครับ ดังนั้น เรามาวางมาตรการกัน อย่างสั้นๆกระชับกระชับ และให้ได้ผลมากที่สุดซึ่งไม่ต้องอารัมภบทกันมากซึ่งทุกคนตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีด้วยข่าวสารทุกคนรู้ครับเป็นเป็นเรียลไทม์นาทีต่อนาทีอยู่แล้ว ดังนั้นครับคุณครูครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ในภาวะสงครามโควิดอย่างนี้ อย่าให้บอสต้องพูดมากเลยครับ ตั้งใจ ประคับประคองเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน งานหนักหน่อยครับ งานหนักแต่ถ้าเรายังมีโอกาสมีชีวิตอยู่มีข้าวสารกรอกหม้อเราก็จะเดินไปด้วยกันได้ ดังนั้นขอให้คุณครูทุกคนนะครับหรือผู้บริหารทุกคนบริหารจัดการภายในโรงเรียนตัวเองอย่างกระชับเราไม่มีวันหยุดครับ ทำเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเปลี่ยนเวียนกันมาคอยฟังสถานการณ์วันต่อวัน และมาตรการที่บอสอยากเข้มงวดที่สุดก็คือ ทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียนนั้นหรือแม้แต่เด็กทุกคน ทุกคนต้องสวมแมสแม้แต่วันนี้ บอสเองก็ต้องสวมแมสแต่เผอิญมีการถ่ายทำแล้วก็ มีการเว้นระยะห่างอยู่แล้วแล้วก็ทางทีมงานก็บอกว่าเว้นระยะได้ไม่เป็นไรแต่ต้องสวมแมสตลอดเวลาเลยครับแม้ที่อยู่กับคนสองคนแต่วันนี้เราเว้นระยะกันแล้วล้างมือ ล้างประจำ wash your hand แต่เว้นระยะห่างเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่บอสห่วงมากก็คือเด็กนักเรียนยังไงยังไงก็จะอยู่ใกล้ชิดกัน อุปสรรคตรงนี้เหมือนจะนั่งรถมาหรือทำไงนะตัวนี้ข้อนี้ข้อบอสวิตกกังวลมากแต่ยังไงก็ตามเถอะ นะครับก็ต้องทำให้ดีที่สุด ตรวจวัดอุณหภูมิบ่อยๆซึ่งคุณครูประจำชั้นทุกๆคนควรจะมีติดตัวไว้ สามารถยิงเด็กยิงเด็กได้ตลอดซึ่งกองกลางเราก็มีอยู่แล้ว พยายามอย่าให้งดกิจกรรมหลายๆอย่างที่รวมตัวกันเช่นเข้าแถวตอนเช้าเวลาไปทานอาหารหรือตอนเย็นต้องเข้าแถวต่างๆเนี่ยพยายามเว้นระยะได้ไหมไม่ต้องมารวมตัวกัน นะครับ ผู้การพยายามให้มีน้ำยาเดสทอย น้ำยาล้างที่จะมาเช็ดถูมือจับถือโต๊ะเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วทุกๆนะครับทุกๆวัน แทบจะวันละ สองสาม ครั้ง แล้วในวันหยุดนะครับตกเย็นวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยหรือวันอาทิตย์ที่คุณครูต้องมาทำงานพยายามเช็ดเครื่องล้างครับทุกอย่างในนี้ ระวังเหลือเกินว่า ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย ผู้การเชื่อว่านะ คุณจะเว้นได้เพราะศึกครั้งนี้เป็นสงคราม โรค โรครอเรือ นะครับโรคภัยไข้เจ็บ มันยิ่งใหญ่กว่าสงครามโลก global หรือลอลิงนะครับ สุดท้าย ผู้จัดการก็ขอส่งกำลังใจ ไปถึงคณะบุคลากรทุกๆคนของสายมิตรกรุ๊ปในสี่จังหวัด ให้ตั้งอยู่บนฐานของสติ ตั้งใจทำงานครับ ตรวจเช็คสุขภาพ นะครับ และฟังข่าวสาร ประสานงานที่นักเรียนในช่องทางต่างๆด้วยสี่กระบวนการ เช่น ถ้าเด็กมาโรงเรียนเราก็สอนแบบ on-site คือ face by face คือเห็นหน้ากัน ถ้าเด็กไม่มาโรงเรียน เราก็ต้องมีการประสานงานกันอย่างที่บอกนะว่าจะโทรศัพท์ไปคุยกับเด็กออนไลน์คุยกับเด็กหรือคุยเป็นกลุ่มหรือซูม ครับซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีเราก็มาไกลมากแล้ว นะครับ ส่วน on hand on paper คุณจะใช้ paper ผ่านไลน์ไปก็ได้หรือส่งเป็นคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆไปก็ได้ครับเด็กจะได้เรียกว่า on hand แต่อีกอันนึงก็คือ on demand เรียนตามความต้องการในรูปแบบหลายๆรูปแบบเราไม่แน่ใจว่าแบบที่ดีสุดคืออะไรเพราะคุณครูเองนะครับ เราต้องทำวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสว่านะ เมื่อก่อนนี้เราเรียนแค่ในห้องเรียนแต่วันเนี้ย โลกเปลี่ยนไป และจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีก เราควรจะคิดวิธีการครับ วิธีการที่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่สุดท้าย นะครับเพื่อดีใจในส่วนของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกำลังจะเข้าสู่สภา คาดว่าในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ วงการการศึกษาเอกชนต้องเปลี่ยนแปลงไปครับ คุณครูก็จะได้มีศักดิ์ศรี นะครับ จะได้ไม่ไปสอบบรรจุ เราจะตั้งใจทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราพัฒนาชีวิตการศึกษาของเด็กให้มีประโยชน์พร้อมทั้งคุณครูเองก็จะได้มีความสุขทางด้านจิตใจว่า ทำงานโรงเรียนเอกชน ก็ได้รับสิทธิเทียบเท่ากับข้าราชการ ครูในรัฐบาลอย่างเต็มรูปแบบครับขอกราบขอบคุณมากครับ